สวัสดีครับบอลและเพื่อนๆทาง YouTube นะครับ กับผมนะครับจ๊อซ ฟันธงนะครับสำหรับฟุตบอลในค่ำคืนวันอาทิตย์นี้ก็ต้องบอกว่าผมเลือกมาสองคู่ที่จะมาวิเคราะห์ก็เป็นคู่ใหญ่ๆทั้งสองคู่นะครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับที่มองหาดูสถิติหรือว่าฟังบทวิเคราะห์นะครับก็ผมก็อยากจะฝากให้เพื่อนๆนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ สำหรับคู่แรกนะครับเป็นคู่ระหว่างทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์เจอกับทีมชาติโปรตุเกสนะครับคู่นี้จะเตะกันที่สนามสตาร์ดเดอเจเนเวนะครับคู่นี้จะเตะกันในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านะครับเรามาดูอันดับตารางคะแนนคู่นี้กันหน่อยนะครับ เจ้าบ้านครับทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์นะครับอยู่อันดับที่สี่แข่งไปแล้วสามนัดแพ้มาสามนัดรวดเลยนะครับยิงได้หนึ่งเสียไปเจ็ดประตูไม่มีคะแนนเลยนะครับส่วนฝั่งโปรตุเกสรั้งจ่าฝูงอยู่ตอนนี้นะครับแข่งไปแล้วสามนัดชนะสองเสมอหนึ่งยังไม่เคยแพ้ใครนะครับยิงได้เจ็ดเสียไปหนึ่งประตูมีอยู่เจ็ดคะแนนนะครับ ซึ่งอันดับ ranking ฟีฟ่าของทั้งสองทีมนี้นะครับสวิตเซอร์แลนด์อยู่อันดับที่สิบสี่นะครับส่วนโปรตุเกสอยู่อันดับที่แปดของ ranking ฟีฟ่านะครับสถิติ head to head นะครับห้านัดย้อนหลังกลับไปที่ทั้งสองทีมนี้ได้เคยเจอกันนะครับเป็นสวิตเซอร์แลนด์เอาชนะได้สองครั้ง โปรตุเกสเอาชนะได้สามครั้งนะครับก็ สองครั้งแรกเนี่ยเมื่อปี สองพันแปด กับ สองพันสิบหก เป็นสวิตเซอร์แลนด์นะครับชนะมาสองนัดติดเลยก่อนที่โปรตุเกสจะเอาชนะสวิตเซอร์แลนด์ได้สามนัดรวดตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบเก้า แล้วก็ สองพันยี่สิบสอง แล้วก็ล่าสุดนี้นะครับซึ่งเกมล่าสุดที่เจอกันเนี่ยเป็นโปรตุเกสเอาชนะไปได้ด้วยสกอร์สี่ประตูต่อศูนย์นะครับ เรามาดูความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยนะครับเริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์ภายใต้การคุมทีมของมูรัตยากินนะครับ วันนี้สวิตเซอร์แลนด์จะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับ แนวรับก็จะมีฟาเบียนแชร์คุมบัญชาการในเกมรับนะครับคู่ตรงกลางครับวันนี้จะใช้เลโมฟอยเลอร์จะเล่นคู่กับโมเมดโซลนะครับสามแนวรุกครับวันนี้จะใช้สตีเฟนซูเบอร์เซอร์ดานชากิลี่แล้วก็เรนาโตสตีเฟนจะเล่นเป็นตัวสร้างสรรค์เกมในวันนี้นะครับ หน้าเป้าครับวันนี้จะวางบิลเอมโบโลจะลงลาดตะข่ายในนี้ครับ ส่วนฝั่งทีมชาติโปรตุเกสนะครับวันนี้จะมาในระบบ สี่ สาม สาม นะครับโดยที่แนวรับจะมีดานิโลเปเรล่าคุมบัญชาการในเกมรับนะครับตรงกลางสามคนนะครับคาดว่าจะมีวิลเลียมคาวันโยบูโน่ ฟาร์นันเดสและก็แบร์นาโดซิลวานะครับสามแนวรุกวันนี้คาดว่าจะใช้ดีอีโกโชตาอังเดซิลวาแล้วก็ลาเฟลเลเอาเล่นเป็นสามประสานแดนหน้านะครับ เรามาดูทัศนะส่วนตัวของผมกันหน่อยนะครับก็สำหรับคู่นี้เป็นการเจอกันของทั้งสองทีมที่เรียกได้ว่า ฟอร์มค่อนข้างจะแตกต่างกันอย่างสุดขั้วเลยนะครับสวิตเซอร์แลนด์ฟอร์มห้านัดหลังสุดไม่เคยชนะใครได้เลยนะครับเสมอไปหนึ่งแล้วก็แพ้ไปถึงสี่เกมนะครับซึ่งเกมล่าสุดเป็นเกมที่สวิตเซอร์แลนด์แพ้ให้กับสเปนไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ผลประกอบการของสวิตเซอร์แลนด์จากห้าเกมที่ผ่านมานะครับสังเกตดีๆนะสวิตเซอร์แลนด์พาลบมาทั้งห้าเกมรวดเลยนะครับส่วนทางกับฝั่งโปรตุเกสครับฟอร์มห้านัดหลังสุดชนะมาสี่เสมอหนึ่ง ห้าเกมหลังสุดโปรตุเกสไม่เคยแพ้ให้ใครนะครับซึ่งเกมล่าสุดเป็นเกมที่โปรตุเกสเปิดบ้านเอาชนะสาธารณเช็กไปได้ด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์นะครับ ผลประกอบการของโปรตุเกสจากห้าเกมที่ผ่านมานะครับนี่แหละฮะ ผลงานชิ้นโบแดงของโปรตุเกสในชุดนี้ก็ซึ่งห้าเกมหลังสุดโปรตุเกสพาตีบวกมาทั้งห้าเกมรวดเลยนะครับเรียกได้ว่าชั่วโมงนี้โปรตุเกสเป็นทีมทำเงินอีกหนึ่งทีมเลยก็ว่าได้นะครับซึ่งเรทราคาคู่นี้เปิดมาที่ทีมชาติโปรตุเกสต่ออยู่ที่ราคาปอปอนะครับบางสำนักเนี่ยก็เปิดมาที่ราคาต่อครึ่งลูกนะครับจากเรทราคานี้นะครับจะเห็นได้ชัดเลยว่าทั้งสองทีมจะมีการ rotation นะครับซึ่งมุมมองของผมเนี่ยในเกมนี้นะครับสวิตเซอร์แลนด์ก็อาจจะไม่เน้นอะไรมากแล้วเนื่องจากไม่ได้ผ่านเข้าไปเล่นในรอบต่อไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับเนื่องจากคะแนนเนี่ยไล่ไม่ทันละนะครับ ส่วนโปรตุเกสก็เข้ารอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วเหมือนกันนะครับทำให้วันนี้โปรตุเกสอาจจะ drop คริสเตียโนโรนัลโดแต่ถึงนั้นนะครับด้วยคุณภาพทีมวันนี้นะครับโปรตุเกสต่ออยู่ที่ราคาปอปอนะครับผมจะยึดราคานี้ไว้ก่อนนะครับซึ่งจากเรทราคานี้ด้วยศักยภาพของทีมเนี่ยผมยังเชื่อว่าแรงจูงใจของโปรตุเกสถึงแม้จะ rotation ไม่ต่างจากสวิตเซอร์แลนด์นะครับด้วยฟอร์มการเล่นที่นิ่งกว่านะครับแล้วก็เกมรับเหนียวแน่นกว่าเกมรุกดุดันกว่านะครับเกมนี้จะเป็นอีกหนึ่งเกมที่โปรตุเกสจะมาเก็บสามแต้มได้นะครับดังนั้นถ้าจะเลือกเชียร์เนี่ยคู่นี้ผมยังขอกัดฟันเลือกเชียร์ไปที่โปรตุเกสเฉือนชนะฟันธง เรามากันที่คู่ที่สองนะครับคู่นี้จะเป็นคู่ระหว่างทีมชาติสเปนนะครับเจอกับสาธารณรัฐเช็กนะครับคู่นี้จะเตะกันที่สนามเบนิโตบียามารินนะครับจะเตะกันในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านะครับเรามาดูอันดับตารางคะแนนคู่นี้กันหน่อยนะครับซึ่งสเปนเนี่ยอยู่อันดับที่สองแข่งไปแล้วสามนัดชนะหนึ่งเสมอสองโดยที่สามเกมนี้สเปนยังไม่แพ้ใครนะครับยิงได้สี่เสียไปสามประตูมีอยู่ห้าคะแนนนะครับส่วนฝั่งสาธารณเช็กอยู่อันดับที่สามแข่งไปแล้วสามนัดชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้ไปหนึ่งเกมยิงได้สี่เสียไปห้าประตูมีอยู่สี่คะแนนนะครับอันดับ ranking ฟีฟ่าครับสเปนอยู่อันดับที่เจ็ดส่วนสาเช็กอยู่อันดับที่สามสิบสามนะครับ เรามาดูความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้งสองทีมนี้กันนะครับเจ้าบ้านครับทีมชาติสเปนภายใต้การคุมทีมของลุยส์เอลิเก้นะครับวันนี้รายงานตัวผู้เล่นเจ็บจะมีหนึ่งรายก็จะเป็นเตียโกอัลคันตาร่านะครับโดยที่วันนี้คาดว่าสเปนจะมาในระบบ สี่ สาม สาม นะครับแนวรับก็จะมีเอริกกาเซีย คุมบัญชาการในเกมรับนะครับตรงกลางสามคนเนี่ยจะมีโรดี้เล่นเป็นตัวตัดเกมคุมจังหวะแดนกลางนะครับขนาบข้างด้วยการลอสโซแลกับโกเก้นะครับ สามนะลูกครับวันนี้จะใช้ดานี่ออยโมเฟรนตอเลสและก็มาโกอาเซนซิโอนะครับส่วนฝั่งสาธารณเช็กนะครับภายใต้การคุมทีมของยาโรสลาฟเชเรนีวันนี้เช็คจะมาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง นะครับคู่ตรงกลางนะครับวันนี้คาดว่าจะใช้อเล็กซ์คาวจะเล่นคู่กับโทมัสซูเชกนะครับตัวปั้นเกมสองตัวนะครับก็จะเป็นยาคูเปเชกจะเล่นคู่กับอดัมโลเซกนะครับหน้าเป้าวันนี้จะวางยานคุตต้าจะลงล่าตาข่ายในวันนี้นะครับ เรามาดูทัศนะส่วนตัวของผมกันหน่อยนะครับก็สำหรับคู่นี้นะครับเป็นการเจอกันของทั้งสองทีมที่เรียกได้ว่า ผลงานบนตารางคะแนนในกลุ่มนี้เนี่ยค่อนข้างจะใกล้เคียงกันแต่ว่าฟอร์มการเล่นปัจจุบันเนี่ย เป็นสเปนดูดีกว่านะครับสเปนเนี่ยห้าเกมหลังสุดชนะมาสามเสมอสอง ห้าเกมหลังสุดนี้สเปนยังไม่เคยแพ้ใครนะครับซึ่งผลประกอบการของสเปนจากห้าเกมที่ผ่านมานะครับทับกะทิงดุพาตีบวกอยู่สองเกมพาลบไปสามเกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนสาเช็คฟอร์มห้านัดหลังสุดชนะมาหนึ่งเสมอสามแพ้ไปหนึ่งเกมนะครับเกมล่าสุดเป็นเกมที่เช็ค แพ้ให้กับโปรตุเกสไปด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์นะครับซึ่งผลประกอบการของสาวเช็คจากห้าเกมที่ผ่านมานะครับ ก็เป็นสาวเช็คพาตีบวกอยู่สี่เกมเลยนะนะครับแล้วก็พาลบไปหนึ่งเกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจะเห็นได้ชัดเลยว่าสเปนฟอร์มดีนะครับแต่ว่าไม่ค่อยเป็นทีมทำเงินสักเท่าไหร่ส่วนสหรัฐเช็กเนี่ยเป็นอีกหนึ่งทีมที่เป็นทีมทำเงินเลยก็ว่าได้นะครับซึ่งเรทราคาคู่นี้เปิดมาที่ทีมชาติสเปนต่ออยู่ที่ราคาลูกควบลูกครึ่งนะครับบางสำนักเนี่ยไหลไปแล้วลูกครึ่งด้วยนะครับดังนั้นเกมนี้ มีโอกาสสูงมากที่สเปนนะครับจะเก็บสามแต้มในบ้านได้นะครับเนื่องจากการเล่นในบ้านเนี่ยสเปนหวังสามแต้มอยู่แล้วส่วนสาธารณเช็กก็ต้องบอกก่อนว่ายังมีลุ้นที่จะเข้ารอบถ้าเกมนี้ไม่แพ้นะครับ แต่เนื่องเลยราคาเปิดมาลูกควบลูกครึ่งนะครับก็สเปนต้องชนะสองลูกถึงจะได้กินเต็มนะครับคู่นี้ผมมองว่าเกมนี้มีโอกาสสูงมากที่สาธารณเช็กจะแพ้ไม่ขาดนะครับดังนั้นจากเรทที่เปิดมานะครับเชื่อว่าวันนี้ถึงแม้ว่าสาเช็กอาจจะแพ้นะครับดังนั้นจากภาพรวมแล้วเนี่ยคู่นี้สเปนดูเหนือกว่าแต่ผมเลือกเชียร์ไปที่สาธารณเช็กวันนี้น่าจะแพ้ไม่ขาดแล้วก็มีลุ้นเซอร์ไพรส์มายันเสมอได้ฟันธง ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับสองคู่ที่ผมได้เลือกมาวิเคราะห์ในวันนี้นะครับทั้งสองคู่ผมจะสรุปสั้นๆอีกหนึ่งรอบนะครับ คู่แรกครับสวิตเซอร์แลนด์กับโปรตุเกสคู่นี้ผมเลือกต่อไปที่โปรตุเกสคู่ที่สองครับ สเปนกับสาธารณเช็กคู่นี้ผมเลือกรองไปที่เช็ก กับผมนะครับจ๊อซ ฟันธงบอลเด็ดน่าลงทุนก็อยากจะฝากช่องทางการติดตามนะครับที่ YouTube นะครับดูบอลหลังบ้านก็อยากจะฝากให้ทุกท่านครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิเคราะห์บอลต่อไปนะครับและอีกหนึ่งช่องทางนะครับที่ ไลน์ นะครับ แอท เจ โอ เอส แปดแปด ที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์แล้วก็ที่ คิว อาร์ Code นะครับสามารถสแกนและส่องเพิ่มผมเป็นเพื่อนเพื่อขอรับทัศนะและทีเด็ดคู่ วี วี พี กันได้ครับ การวิเคราะห์ฟุตบอลเป็นเพียงแนวทางเพื่อประกอบการตัดสินใจของท่านถ้าหากว่าชอบก็จัดไป ถ้าหากว่าขัดใจก็กดสวนกันได้สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลากันไปก่อนพบกันใหม่ใน อี พี หน้า สวัสดีครับ